รถยนต์หรูสีบรอนซ์เงิน วิ่งเข้ามาจอดในตึกสูงหลายสิบชั้น จากนั้นคนขับรถก็รีบลงมาเปิดประตูให้กับเจ้านายของเขา นั่นก็คือปัทวี นักธุรกิจหนุ่ม รูปร่างสูงใหญ่ อยู่ในชุดสูทสีเทาดำ หน้าตาคมคาย จมูกโด่งเป็นสัน เป็นที่หมายปองของสาวๆหลายคน แต่ทว่าไม่มีใครกล้าเกาะแกะ เพราะเขามีคู่หมั้นคู่หมายแล้ว เธอก็คือแก้มบุ๋ม เป็นลูกสาวเพื่อนแม่ของเขาเอง แม้เขาจะไม่ค่อยชอบนิสัยขี้วีนของแก้มบุ๋ม แต่เพื่อเห็นแก่แม่ เขาจึงยอมคบหากับแก้มบุ๋มเพื่อให้แม่สบายใจ ในระหว่างที่ประตูลิฟต์กำลังจะปิดลง ก็มีเสียงหญิงสาวคนหนึ่งดังมาแต่ไกล วี รอแก้มด้วยค่ะ ยังไม่ทันจะสิ้นเสียง ร่างหญิงสาวในชุดเกาะอกสีแดงสด กระโปรงสั้นเหนือเข่า ก็เบียดกายเข้ามาภายในลิฟต์ ถลามาเกาะแขนชายหนุ่มเอาไว้ เธอก็คือแก้มบุ๋ม คู่หมั้นของปัทวีนั่นเอง แก้ม นี่คุณมาที่นี่ได้ยังไง ชายหนุ่มเอ่ยถามอย่างแปลกใจ เพราะแก้มบุ๋มเพิ่งกลับจากต่างประเทศได้ไม่นาน และไม่เคยมาที่นี่มาก่อน แต่ทว่าจิตรี แม่ของปัทวีเป็นคนเขียนแผนที่ให้กับเธอ หวังจะให้แก้มบุ๋มมาใกล้ชิดกับลูกชายมากขึ้น แก้มก็ตามวีมานะสิคะ วันนี้ให้แก้มมาทำงานด้วยนะคะวี ชายหนุ่มยิ้มบางๆรับทราบ เมื่อถึงชั้นที่ต้องการ ประตูลิฟต์ก็ถูกเปิดออก แก้มบุ๋มควงชายหนุ่มออกจากลิฟต์ แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างออกหน้าออกตา ต่างจากปัทวีที่เฉยๆ ไม่ได้แสดงอาการใดๆ ไหนคะห้องทำงานวี อยู่ทางไหนคะ อยู่ทางโน้นนะครับ ชายหนุ่มชี้ไปทางด้านขวา ก่อนจะเดินไปยังห้องทำงาน โดยมีหญิงสาวเกาะติดแจ ทันใดนั้นก็มีพนักงานสาวคนหนึ่ง หอบเอกสารวิ่งเข้ามาชนแก้มบุ๋มอย่างจัง จนเอกสารปึกใหญ่ในมือหล่นกระจายเต็มพื้น โอ๊ย นี่ เดินยังไงฮะ ไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่เห็นคนหรือไงฮะ พนักงานในออฟฟิศได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ก็โผล่หน้าออกมาดู ไม่มีใครรู้ว่า ผู้หญิงชุดแดงที่มากับบอสเป็นใคร รู้แต่ว่า ลิสาเพื่อนของพวกเขา กำลังก้มลงเก็บเอกสารด้วยอาการลนลาน ดิฉันขอโทษนะคะคุณ คือดิฉันไม่ทันระวังเองค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ พนักงานสาวละล่ำละลักด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ด้วยความตกใจ พร้อมกับก้มเก็บเอกสารมาถือไว้ในมือ เอาน่าแก้ม เขาก็ขอโทษแล้ว อย่าเอาเรื่องอีกเลยนะ ไปที่ห้องผมเถอะ ก็ได้ค่ะวี แต่ถ้ามีอีก แก้มไม่ปล่อยไว้นะคะ จากนั้น หญิงสาวก็ยอมเดินตามปัทวีไปที่ห้องทำงานด้วยความหงุดหงิด แต่ก่อนไป ชายหนุ่ม ก็หันมาเอ่ยกับพนักงานคนดังกล่าว ขอโทษด้วยนะครับคุณลิสา แก้มบุ๋มเห็นดังนั้น ก็รีบดึงตัวปัทวีไปทันที เมื่อไปถึงห้อง แก้มบุ๋มก็เค้นถามชายหนุ่ม เรื่องพนักงานคนดังกล่าว วีคะ วีไปรู้จักแม่นั่นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ คุณหมายถึง คุณลิสาน่ะเหรอ ผมรู้จักดี เพราะผมเป็นคนพาเธอมาทำงานที่นี่เองแหละ อะไรนะคะวี แล้วคุณไปรู้จักมันได้ยังไงคะ ถึงได้พามันมาทำงานที่นี่ด้วย หญิงสาวเริ่มออกอาการหึงหวง ก็ผมเคยขับรถไปชนเขา แต่เธอไม่รับเงินจากผม คุณก็เลยเป็นพระเอก รับเข้ามาทำงานงั้นเหรอคะ ใช่ เธอกำลังเดินหางานทำอยู่พอดี ผมก็เลยให้เธอมาช่วยงานที่ออฟฟิศน่ะ สาวสวยไม่กล้าวีนต่อ เพราะวันนี้ เธอมีเรื่องสำคัญกว่านั้น ไม่มีอะไรจริงๆนะคะวี จริงสิครับ ว่าแต่คุณเถอะ มาหาผมถึงที่เนี่ย มีธุระอะไรเหรอครับ ไหนบอกว่าจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนๆ แก้มจะมาชวนคุณไปดินเนอร์เย็นนี้ค่ะวี ดินเนอร์เหรอครับ ก็ได้ครับ แต่กว่าจะเย็นอ่ะ อีกนานเลยนะ คุณรอไหวเหรอ หญิงสาวถลามาโอบไหล่ชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวใหญ่นุ่มๆ ก่อนจะซุกหน้าลงไปกระซิบที่ข้างหู ด้วยเสียงที่กระเซาไหวสิคะวี เพื่อวี นานแค่ไหน แก้มก็รอได้ค่ะ ชายหนุ่มสยิวกิ้วไปทั้งตัว ก่อนจะขยับตัวหนีห่าง และบอกให้เธอไปนั่งรอที่โซฟาในห้อง ลิสา หอบเอกสารมานั่งที่โต๊ะทำงานของเธอ เพื่อนๆในออฟฟิศก็วิ่งกรูเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอบอกแต่ว่าเธอแค่หกล้ม เพื่อนอีกคนหนึ่งจึงเอ่ยถามต่อ แล้วผู้หญิงที่มากับบอสอะเขาเป็นใครเหรอลิสา ดูการแต่งตัวแล้วไม่ธรรมดาเลยอะไม่รู้สิ ฉันไม่ได้สนใจน่ะ ลิสาตอบเพียงสั้นๆ แล้วทำงานต่อ เพื่อนๆ เห็นสีหน้าเธอเคร่งเครียด จึงไม่กล้าเซ้าซี้ ต่างก็เดินกลับที่โต๊ะทำงานของตน และทำหน้าที่ต่อ ในระหว่างที่ลิสาทำธุระอยู่ในห้องน้ำ เธอก็แอบเห็นแก้มบุ๋มยืนอยู่หน้ากระจก และหยิบถุงซิปเล็กๆออกมาจากกระเป๋าถือ ภายในบรรจุผงสีครีม เธอชูมันขึ้นมาดู แล้วยิ้มอย่างมีแผน ก่อนจะเผลอพูดลอยๆออกมา โดยที่ไม่รู้ว่ามีคนแอบอยู่ในห้องน้ำ คืนนี้แหละวี ฉันต้องเผด็จศึกคุณให้ได้ เธอแสยะยิ้มที่มุมปาก ก่อนจะเก็บมันเข้าไปในกระเป๋าถืออย่างเดิม แล้วเดินออกจากห้องน้ำไป ลิสาค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำออกมา ตอนนั้นในใจเธอ รู้สึกเป็นห่วงบอส คนที่มีบุญคุณกับเธอ กลัวว่าแก้มบุ๋มจะมีแผนร้าย จึงคิดหาทางช่วยปัทวี ในเย็นวันนั้นหลังเลิกงาน ลิสาแอบขับมอเตอร์ไซค์ตามทั้งคู่ไป และไปหยุดที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง เธอแอบตามทั้งสองเข้าไปภายในซึ่งเป็นร้านอาหารเล็กๆ แต่บรรยากาศดี ขณะที่พนักงานเดินมารับออเดอร์ ปัทวีก็ให้หญิงสาวเป็นคนสั่งอาหาร คุณอยากทานอะไรอ่ะ สั่งได้เลยนะครับแก้ม แก้มอยากดื่มเบียร์ค่ะวี เรามาดื่มเบียร์ด้วยกันนะคะ ได้สิครับ ผมเองก็ไม่ได้ดื่มมานานแล้ว จากนั้นแก้มบุ๋มก็สั่งเบียร์เย็นๆ และอาหารอีก 2-3 อย่างมาเป็นกับแกล้ม ทางด้านลิสา ก็แอบไปนั่งมุมหนึ่งของร้าน อ้างกับพนักงานว่านัดแฟนเอาไว้ ยังไม่สั่งอาหาร เธอจึงหยิบนิตยสารขึ้นมาอ่านระหว่างที่รอ แต่สายตาก็เหลือบไปมองโต๊ะข้างๆ ที่สองคนนั้นนั่งอยู่ จนเวลาผ่านไป ชายหนุ่มก็เริ่มเมา และเดินโซเซเข้าไปในห้องน้ำ แก้มบุ๋มจึงใช้โอกาสนี้ เทผงสีครีมจากซองเล็กๆ ลงในแก้วเบียร์ของปัทวี โดยที่เธอไม่รู้ว่าลิสาเห็นการกระทำของเธอทั้งหมด หญิงสาวเริ่มใจไม่ดี กลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีกับบอส เธอจึงโทรบอกกับเพื่อนสาวที่สนิทกันให้มาช่วย ฮัลโหล เม บอสแย่แล้ว เธอมาช่วยฉันหน่อย ยังไงลิสา แล้วนี่เธออยู่ไหน ลิสาจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนสาวฟัง ทางด้านเพื่อนสาวก็เชื่อว่าแก้มบุ๋มต้องการจะวางยานอนหลับเพื่อจับบอสแน่ๆ จึงแนะนำให้ลิสาทำตามที่เธอบอก เนื่องจากตอนนี้เธออยู่ต่างจังหวัด ไม่สามารถมาช่วยลิสาได้ เอางั้นเลยเหรอ ฉันจะลองดูนะ งั้นเท่านี้ก่อนนะ บอสออกจากห้องน้ำแล้ว ลิสารีบวางสายเพื่อสังเกตการต่อ ทันทีที่ปัทวีกลับมานั่งที่โต๊ะ หญิงสาวก็รีบยกแก้วเบียร์ให้เขาดื่มต่อ บอกว่าแก้วสุดท้ายแล้ว แต่ปัทวีดันแก้วหนี เพราะเริ่มรู้สึกว่าตนเองเริ่มเมาแล้ว แต่ในที่สุดเขาก็ต้องดื่มเพื่อตัดความรำคาญ แถมยังดื่มจนหมดแก้ว จนลิสาที่แอบมองอยู่ถึงกับร้องออกมาเบาๆ โธ่บอส ดื่มจนได้ ทำไงดี ปัทวีเริ่มรู้สึกมึนงง ตาลายจากฤทธิ์ของยา แก้มบุ๋มจึงเรียกพนักงานชายสองคนมาช่วยพยุงชายหนุ่มขึ้นไปบนห้องที่ตนเองเช่าไว้ก่อนหน้านั้น โดยอลิสาก็ตีเนียนแอบตามไปติดๆ เมื่อถึงห้องดังกล่าว เธอก็ให้พนักงานชายนำตัวปัทวีไปนอนที่เตียง ก่อนที่จะหยิบใบสีม่วงให้ไปคนละหนึ่งใบ เธอยืนมองชายหนุ่มด้วยความสะใจที่เห็นเขานอนไม่ได้สติ เพราะอีกไม่นาน เมื่อตัวยาออกฤทธิ์เต็มที่ เขาก็จะคึกยิ่งกว่าม้า และเมื่อถึงเวลานั้น อะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่ ทันใดนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เธอกดรับสาย แม่เหรอคะ แม่โทรมาทำไมตอนนี้ ที่ไหนคะ แม่มาที่นี่ นัดเพื่อนเอาไว้ จะให้หนูลงไปรู้จักเพื่อนแม่ ไม่ได้ค่ะแม่ หนูมีอะไรต้องทำค่ะ แป๊บเดียวเองลูก ยานั่นน่ะ มันยังไม่ออกฤทธิ์ตอนนี้หรอก อีกสักพักใหญ่ๆล่ะ ตอนนี้ปล่อยให้เขานอนไปก่อน ผู้เป็นแม่เอ่ย ก่อนที่หญิงสาวจะหันมามองชายหนุ่มที่กำลังนอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง ก็ได้ค่ะแม่ แป๊บเดียวนะคะ จากนั้นเธอก็รีบลงลิฟต์ไปที่ชั้นล่างทันที เป็นโอกาสเหมาะที่ลิสาจะช่วยเจ้านายของเขาออกมา เธอเดินออกมาจากที่ซ่อน หันซ้ายหันขวาไม่เจอใคร ก็ตรงไปที่ห้อง และช่วยพยุงร่างอันสูงใหญ่ของชายหนุ่มออกมาจากห้อง ซึ่งขณะนั้นเขาไม่ได้ง่วง เพียงแค่ตาลาย และพยุงตัวเองไม่ค่อยได้เท่านั้น โห ทำไมตัวหนักอย่างนี้คะบอส อึ๊บ หนักจัง ยังไงฉันจะต้องพาบอสออกไปจากที่นี่ให้ได้ หญิงสาวประคองตัวปฐวีออกมาอย่างทุลักทุเล ไม่นานก็ได้ยินเสียงแก้มบุ๋มดังมาแต่ไกล เธอจึงรีบหาที่หลบ แต่บริเวณนั้นมีแต่ห้องพัก ทุกห้องก็แขวนป้ายห้ามรบกวน แย่แล้ว ทำไงดี ทันใดนั้น เธอก็หันไปเห็นแม่บ้านกำลังทำความสะอาดห้องริมสุด ดูเหมือนว่าจะเสร็จพอดี จังหวะนั้นเอง เพื่อนแม่บ้านคนหนึ่งก็วิ่งมาบอกว่า ให้ไปช่วยเก็บแก้วที่แตก เพราะแขกที่เมาทำแตกกระจายเกลื่อนพื้น แม่บ้านคนดังกล่าวจึงรีบวิ่งลงไป โดยไม่ทันที่จะล็อกประตู ลิสาจึงรีบประคองชายหนุ่มเข้าไปซ่อนในห้องดังกล่าว ก่อนจะนำป้ายห้ามรบกวนมาแขวนที่หน้าห้องอย่างเนียน และปิดประตูลงกลอนทันที เฮ้อ เกือบไปแล้วเรา บอสนะบอส ไม่น่าจะมากับยายนี่เลย ดูสิ โดนยาอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ จนป่านนี้ยังไม่ดีขึ้นอีก หญิงสาวหาผ้าขนหนูที่อยู่ในห้อง ชุบน้ำ ก่อนจะนำมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับเจ้านายของเธอ ที่ดูเหมือนว่าจะเริ่มดีขึ้น แต่ทำไมสีหน้าถึงได้แดง ราวกับมีเลือดฝาด บอส บอสคะ บอสเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หญิงสาวเขย่าตัวชายหนุ่มเบาๆ ในขณะที่ร่างกายของชายหนุ่มก็เริ่มตื่นตัว ตัวยาเริ่มทำงาน เขารู้สึกร้อนวูบวาบไปทั่วร่าง ประกอบกับมืออันนุ่มๆของหญิงสาวที่กำลังเช็ดตัวให้กับเขา ชายหนุ่มจับแขนเธอไว้แน่น แล้วดึงร่างหญิงสาวเข้ามาโอบกอดไว้ พร้อมที่จะปลดปล่อยอย่างเต็มที่ เขาไม่สามารถหยุดตัวเองได้ จนกว่าจะได้ปลดปล่อยความต้องการที่อยู่ภายใน บอส อย่าค่ะบอส นี่ฉันเอง ไม่ใช่คู่หมั้นบอสนะคะ หญิงสาวขัดขืน ทนแรงชายไม่ไหว ประกอบกับตัวยาที่เริ่มทำงานเต็มที่ เธอจึงต้องยอมให้เจ้านายของเธอสงบลง ชายหนุ่มบรรเลงเพลงพิศวาสกับหญิงสาวที่อยู่บนเตียงอย่างดูดดื่ม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหญิงสาวคนที่เขากำลังบดเบียดร่างกายอยู่บนเตียงนั้นเป็นใคร เพราะหน้ามืดไปหมด รู้แต่ว่าเขาต้องระบายมันออกมาให้ได้ณเวลานั้น ทางด้านแก้มบุ๋มเมื่อตามหาปัทวีไม่เจอ เธอก็หัวเสียกลับบ้าน และโวยวายใส่ผู้เป็นแม่ที่ทำให้แผนของเธอเสีย พอแม่คนเดียวเลย เห็นไหมคะ แผนเสียหมดเลย โถลูก ยังมีเวลาอีกเยอะ ลูกก็หาโอกาสใหม่สิลูก ไม่เห็นจะยากเลย เป็นงั้นได้ก็ดีสิคะแม่ กลัวแต่วีเขาจะไม่ไปกับหนูอีกสิคะ แสงยามเช้า ลอดผ่านช่องหน้าต่าง กระทบดวงตาของหญิงสาวที่นอนเปลือยกายภายใต้ผ้าห่มหนานุ่ม จนเธอต้องขยี้ตา แต่แล้วเธอก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนนอนอยู่ข้างกาย เมื่อหันไปมองก็ถึงกับตกใจสุดขีด บอส เธอหันมาสำรวจร่างกายของตน ภายใต้ผ้าห่มผืนหนา พบว่าร่างกายเปลือยเปล่า หญิงสาวถึงกับใจเสียหน้าซีดเผือด ที่เธอทำอะไรลงไป เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอเริ่มคิดทบทวนลำดับเหตุการณ์ทั้งหมด จนรู้ว่า เมื่อคืนเจ้านายของเธอถูกวางยาปลุกเซ็กอย่างรุนแรง เธอจึงจำเป็นต้องเป็นที่ระบายให้กับเขาทั้งคืน จนกว่าตัวยาจะหมดฤทธิ์ ซึ่งมันก็หมายความว่า เธอได้ตกเป็นของเขาเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าเขาจะพรากพรหมจรรย์ของเธอไป แต่เธอก็เต็มใจ เพราะเธอเองก็แอบชอบผู้ชายคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น หญิงสาวทำทีจะลุกขึ้นจากเตียง ทันใดนั้น ปัทวีก็เริ่มรู้สึกตัวและงัวเงีย พอเห็นว่าหญิงสาวที่เขาร่วมบรรเลงเพลงรักทั้งคืน ไม่ใช่แก้มบุ๋ม แต่เป็นลิสา เขาถึงกับตกใจลุกพรวดพราดขึ้นมานั่ง เพราะเขาจำได้ว่า เมื่อคืน เขามากับแก้มบุ๋ม ฮะ ทำไมถึงเป็นเธอไปได้ ปัทวีแปลกใจจึงเอ่ยออกไปเช่นนั้น แต่หญิงสาวกลับเข้าใจว่า ชายหนุ่มรังเกียจเธอ เธอถึงกับน้ำตาซึม ก่อนจะหอบผ้าห่มคลุมกาย เก็บเสื้อผ้าที่กองอยู่กับพื้น แล้ววิ่งเข้าห้องน้ำไป เดี๋ยว คือฉันหมายถึง ชายหนุ่มพยายามอธิบายให้ลิสาเข้าใจว่าเขาไม่ได้รังเกียจเธอ เพียงแต่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่หญิงสาวไม่ฟัง หลังจากสวมเสื้อผ้าเสร็จ เธอก็รีบวิ่งออกจากห้องไปทันที ปัทวีเองก็รีบควานหาเสื้อผ้าของตน และพบว่าผ้าปูที่นอนสีขาว มีเลือดเปื้อนอยู่ เขาพยายามคิดทบทวนเรื่องทั้งหมด จนจำได้ว่าเมื่อคืนเขารู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้ และได้ระบายกับลิสา ซึ่งตอนนั้นเขาเห็นหน้าเธอเป็นแก้มบุ๋ม แต่นึกอีกที ก็คือลิสานั่นเอง และนี่ เขาก็น่าจะเป็นคนแรกของเธอ ชายหนุ่มยิ้มกริ่ม นี่ผมเป็นคนแรกของคุณเหรอลิสา เขายิ้มอย่างพอใจ และลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้า และกลับออกไปจากห้อง หลังจากวันนั้น ลิสาก็มาทำงานตามปกติ แต่เธอพยายามหลีกเลี่ยงบอสหนุ่ม เพราะทั้งอายและเสียใจที่เขารังเกียจเธอ ก็มีแต่แก้มบุ๋มที่เกาะติดแจไม่ยอมห่าง เขาเริ่มสงสัยในตัวลิสาว่ามีอะไรกับคู่หมั้นของเธอหรือเปล่า เธอเห็นปัทวีแอบมองลิสาบ่อยๆ แก้มบุ๋มไม่มีโอกาสไปไหนมาไหนกับปัทวีอีกเลยตั้งแต่คืนนั้น เพราะเขากลัวลิสาเข้าใจผิด จึงหลีกเลี่ยงที่จะไปกับแก้มบุ๋ม 3 เดือนผ่านไป ในขณะที่ลิสาขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอด และกำลังจะเดินเข้าลิฟต์ เธอก็มีอาการวูบและหน้ามืด ดีที่ปัทวีเข้ามาช่วยประคองเธอไว้ทัน จึงรีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล ปัทวีจึงได้รู้ว่าเธอตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้ว เขาดีใจมาก เพราะมั่นใจว่าลูกในท้องของลิสาคือลูกของเขา ลิสา ลูกของเราใช่ไหม ใช่ไหมลิสา เขาเป็นลูกของผมใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ใช่ลูกของคุณ เขาเป็นลูกของฉันคนเดียว ลิสาพูดอย่างมั่นใจ และผลักชายหนุ่มออกจากเตียงพยาบาล แล้วเดินไปรับยา ก่อนที่เธอจะเดินออกมาโบกแท็กซี่และขึ้นรถกลับบ้านทันที ปัทวีก็ได้แต่ยืนมอง เขาจะง้อผู้หญิงคนนี้ยังไงดี ชายหนุ่มกลับไปทบทวนและคิดหาวิธีจะง้อลิสา ในเมื่อลิสาเข้าใจเขาผิด คิดว่าเขารังเกียจเธอ และก็ไม่รักเธอ ทำไปเพราะฤทธิ์ยาเท่านั้น เขาก็ต้องประกาศให้คนอื่นรู้ไปเลย ว่าเขารักผู้หญิงคนนี้จริงๆ เช้าวันหนึ่ง ปัทวีเปิดโต๊ะแถลงข่าวเรื่องงานแต่งงาน แก้มบุ๋มยิ้มหน้าระลื่น นั่งอยู่ข้างๆ เพราะคิดว่าชายหนุ่มจะประกาศแต่งงานกับเธอ เมื่อถึงเวลา ลิสาก็มานั่งฟังที่หน้าโต๊ะแถลงข่าวด้วย ในฐานะพนักงานของบริษัทเช่นเดียวกับคนอื่นๆนับร้อยคน ผมมีความยินดีที่จะประกาศให้ทุกคนทราบว่า ผมจะแต่งงานในเร็ววันนี้ กับเจ้าสาวของผม นั่นก็คือ จังหวะนี้ทุกคนเงียบกริบ ทั้งนักข่าว หลายสำนัก ที่ต่างก็รอลุ้น ว่าเจ้าสาวของปัทวีเป็นใคร ส่วนแก้มบุ๋มก็นั่งยิ้มแก้มปริข้างๆชายหนุ่ม เพราะมั่นใจว่าต้องเป็นเธออยู่แล้ว ทางด้านลิสาก็ถึงกับน้ำตาคลอ ลุกขึ้นจากเก้าอี้ และเดินออกไปนอกห้อง ชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็รีบพูดต่อทันที เจ้าสาวของผมก็คือลิสาครับ หญิงสาวที่กำลังก้าวเท้าออกนอกห้องได้ยินเช่นนั้น ก็ถึงกับหยุดชะงัก หันมาหาชายหนุ่มที่กำลังเดินลงจากโต๊ะแถลงข่าว และตรงมาที่เธออย่างช้าๆ สายตาที่โหยหาความรักของปัทวีทำให้เธอรู้สึกใจอ่อน ในขณะที่แก้มบุ๋มรับไม่ได้ ยืนขึ้นกำมือทั้งสองข้าง กระทืบเท้าร้องกรีดกรีดก่อนจะวิ่งออกไปจากห้องทันที ปัทวีเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าลิสาที่ยืนช็อกอยู่ แสงไฟแฟลชวิบวับไม่หยุด เขาจับมือเธอและคุกเข่าลง ก่อนจะบอกกับหญิงสาวที่ยืนจ้องหน้าเขาอยู่ แต่งงานกับผมนะครับ ลิสา ผมรักคุณ หญิงสาวยิ้ม ส่งสัญญาณตอบตกลง ปัทวีลุกขึ้นดึงตัวเธอมาสวมกอดไว้แน่น ท่ามกลางเสียงปรบมือของเพื่อนร่วมงาน และแสงแฟลชที่วิบวับไม่หยุด รุ่งเช้า ข่าวประกาศงานแต่งงานแบบฟ้าผ่าของนักธุรกิจหนุ่มอันดับต้นของเมืองไทย ก็ถูกตีแผ่ทุกสำนักข่าว ทั้งทีวีหนังสือพิมพ์ ทำให้แก้มบุ๋มรู้สึกอับอาย จนต้องบินกลับไปที่ต่างประเทศเพื่อทำใจ เป็นยังไงบ้างลูกพ่อ ได้ยินเสียงพ่อไหมครับ ปัทวี แนบหูลงที่ท้องของภรรยาที่เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ คุณอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะวี หญิงหรือชายก็ได้จ้ะลิสา เขาก็เป็นลูกของเรา สามีเอ่ย พร้อมกับจูบลงที่ท้องของภรรยาเบาๆ